สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูแนนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะในหนังสือ Clever นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะหนังสือ Clever นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปดูในหน้าที่ 33 นะคะ หน้าที่ 33 นะคะ หน้าที่ 33 วันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะทวนรูปและเสียงสระให้อีกครั้งนะคะ รูปและเสียงสระในภาษาอังกฤษก็มีด้วยกัน 5 รูปนะคะ ก็คือ A E I O แล้วก็ U นะคะ รูปสระ1รูปนะคะ แทนเสียงสระได้หลายเสียงในภาษาไทยนะคะ อย่างเช่น A ออกเสียงสระ A สระ A และสระ R E ออกเสียงสระ E และสระ A I ออกเสียงสระ I สระ E O ออกเสียงสระ O และสระ O U ออกเสียงสระอุและสระอะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของสระ O O ตัวนี้นะคะออกเสียงสระ O นะคะ O ตัวนี้ออกเสียงสระ O ทีนี้ให้นักเรียนเปิดไปดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 กันเลยนะคะ หน้าที่ 33 ข้อที่ 1 B O M B O M นะคะ ตัว B เทียบเสียงกับบอใบไม้ในภาษาไทย ตัว O ก็ออกเสียงสระ O นะคะ สระ O ตัว M เทียบเสียงกับมอม้า ได้เป็น B O M ได้เป็น B O M บอมนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเปลี่ยนจาก ตัวสะกดนะคะ มันจะเปลี่ยนตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ เป็น B O T ตัว B ก็เทียบเสียงได้กับบอใบไม้ ตัว O ก็ออกเสียงสระ O ตัว T เทียบเสียงกับทอทหารนะคะ B O T ได้เป็น bot bot นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 33 นะคะ หน้าที่ 33 หน้านี้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุลนะคะ ส่งมาทางไลน์นะคะ แล้วก็ สำหรับของคุณครูก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ